สวัสดีจ้า วันนี้อยู่กับเนเน่ยูน้อยร้อยโลอีกแล้วนะคะ วันนี้เปิดห้องเครื่องโชว์เลยเพราะว่ารถคันนี้นะคะ ห้องเครื่องสวยไม่พอรถนะคะ มีการใช้งานแค่ เจ็ดหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะ ย้ำอีกที เจ็ดหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะ เนเน่ให้ดูห้องเครื่องสวยๆเลยคันนี้เพิ่งเข้ามาหมาดๆเลยนะจ๊ะ ฝากระโปรงนะคะ รอยอาร์คยังอยู่สติกเกอร์ยังอยู่นะคะ ฝากระโปรงเดิมๆสวยๆเลยจากโรงงานนะคะ มีตัวปั๊มนะคะของ Toyota อยู่ตรงนี้ แล้วแต่รุ่นบางรุ่นอยู่ตรงฝาข้างบนบางรุ่นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ยังอยู่สวยๆ ตรงนี้ตัวผ้ากันความร้อนนะคะ เดี๋ยวนี้ล้างทำความสะอาดให้ อันนี้ก็มีร่องรอยการใช้งานนะคะคันหน้าเดิมๆจากลูกค้าจ๋านี่นี่ให้ดูแบบใกล้ๆเลยนะ เอาแบบใกล้ๆเลยนะคะคันหน้าเดิมๆสวยๆไม่บิดไม่โค้งไม่งอนะคะ นี่ และที่สำคัญคันนี้นะจ๊ะแผ่นเพจยังอยู่สติกเกอร์มอกยังอยู่ รอยมาร์กจากโรงงานยังอยู่นะคะ แล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่มาให้แล้วด้วยนะ ที่ร้านเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้แล้วนะคะ ของเหลวภายในเครื่องเนี่ย ดูแลให้เป็นอย่างดีเปลี่ยนถ่ายให้แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ ตัวนี้นะคันนี้นะเหลือแค่ล้างทำความสะอาดแค่นั้นเลย กระจังหน้าเป็นโครเมียมสวยๆ แล้วเดี๋ยวเนเน่จะพาเดินไปดูด้านข้างรถว่าคันนี้มีอะไรดีบ้าง สวยตรงไหนบ้างนะคะ ป่ะ ปิดฝากระโปรงกันจ้ะ เออ คันนี้นะได้ตาไฟดวงใหญ่ๆ ใสๆแบบนี้เลยนะคะ มีไฟตัดหมอกให้ด้วยด้านล่าง ตัวนี้เป็น Toyota Revo ตัว Prerunner นะคะ ตัวยกสูงเป็น cab นะคะ เป็น cab เป็น Smart Cab นะ สีดำสวยๆเลย ล้อนะคะได้เป็นแม็กอลลอยจาก Toyota นะคะ ยางอย่าเพิ่งตกใจกันไป อันนี้เขามากับรถ แต่เดี๋ยวเนเน่เปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง สี่ เส้นนะ เดี๋ยวเนเน่เปลี่ยนให้ใหม่ฟรี สี่ เส้นนะคะสำหรับลูกค้าช่องทางออนไลน์เอาไปเลยจ้ะ และที่สำคัญ ส่วนใหญ่เวลาเราให้เปลี่ยนยางใหม่นะ เราไม่ได้เปลี่ยนแค่ยางอย่างเดียว ติดฟิล์มให้ใหม่รอบคันไปด้วยเลยนะคะ ติดฟิล์มให้ใหม่รอบคันไปด้วยเลย กระจกมองข้างเป็นโครเมียมมีไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะจ๊ะ ที่จับนะคะเป็นโครเมียมและอย่างที่เนเน่บอกคันนี้เขาเป็นตัว Prerunner ตัวยกสูงใช่ไหม เขาก็ต้องมีบันไดมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเนเน่เปิดให้ดูด้านใน นี่ เดี๋ยวไม่เชื่อว่าเป็น Smart Cab cab เปิดได้นะจ๊ะ อ่ะ กล่องแบตยังอยู่อยู่เลย เพื่อตอกย้ำว่าคันนี้เปลี่ยนแบตให้แล้วจริงๆ แล้วเวลาซื้อรถนะคะ แนะนำว่าลูกค้านะคะ ดูตรงนี้นิดนึง เพราะเวลาเราซื้อเข้ามาเราก็โอ้โห ถ้าจะแน่นขนาดนี้ก็ไม่ต้องแก้ให้ลูกค้าดูแล้ว นี่ นี่ค่ะ เม็ดอาร์ตนะคะ ต้องอยู่ครบและต้องสวยๆ ลึกๆแบบนี้เลย ถ้ามีการทำสีมานะ เม็ดอาร์ตหายแน่ๆนะคะ อันนี้เพื่อยืนยันว่ารถนะคะ ไม่ได้ชนหนัก ไม่ได้น้ำท่วมมา ไม่ผ่านการทำสีมานะคะ ยังสวยๆอยู่เลยนะ ใครชอบคันนี้นะ โทรหาเนเน่ได้เลย ด้านในเป็นเบาะผ้านะคะ สีแบบนี้อีกแล้ว สีมันออกแบบน้ำตาลน้ำตาลนะคะ สวยๆเลย คันนี้ได้เป็นเกียร์กระปุกนะคะ พวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัย โอ้โห ไม่ได้ใส่แว่นมา พวงมาลัยเป็นทั้ง multifunction และพวงมาลัย power เลย ใครชอบคันนี้รีบโทรเข้ามาอย่างที่เนเน่บอกนะคะ ส่วนราคาถ้าอยากรู้รีบติดต่อมาเลยช่องทางด้านล่างเนเน่ขึ้นไว้ให้แล้วนะคะ เพราะคันนี้เป็นรถเข้าใหม่ราคายังไม่มานะจ๊ะ แต่เดี๋ยวเน่ถามราคามาให้เลย ทักเข้ามาโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใครอยากดูรีวิวรถรุ่นไหนเพิ่มเติมคอมเมนต์ขึ้นมาให้เนเน่ได้เลยนะ และเดี๋ยวคันนี้นะ เนเน่จะจัดโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้านะ ที่มาจากช่องทางออนไลน์ บอกเลยว่ามีของแถมจุกๆแน่นอนนะคะ รอลุ้นรับทองด้วยนะหุยแอบบอกว่าได้ลุ้นรับทอง เพราะฉะนั้นอยากได้คันนี้รีบโทรเข้ามาเลย และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เนเน่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เมื่อนึกถึงรถบ้านรถมือสองรถสวยๆแบบนี้อย่าลืมนึกถึงเนเน่จ้ะสมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีค่ะ
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองอะค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ